สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 27 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคนวันอังคารนะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้าท่านไม่ชอบเลยก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทุกคนเราไปดูวันที่ 26 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะทุกคนแต่ว่า 27 ใจก็กลัวหลุดนะคะทุกคนเข้าตัวเด่นติดต่อกันมา 3 วันแล้วนะคะทุกคนคะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะวันที่ 26 ใจให้เด่น 0 และ 9 นะคะทุกท่านมา7 1 8 9 7 นะคะวันนี้เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้อง 9779 นะคะทุกท่านคะ0หลุดพี่น้อง0หลุดนะคะสำหรับวันที่ 26 เนาะค่ะเลขเด่นประจำวันมา 7 2 หลุดนะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 27 นะคะใจก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมนะคะโชคโชคมันหมานสุขสุขคนมีโชคมีลาภกันสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้ทั้งคอมเมนต์ทั้งกดไลค์นะคะทุกคน1คอมเมนต์1ไลค์นะคะทุกคนมีความหมายกับแอดมินนะคะแอดมินก็มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะค่ะทุกคนไปต่อลุ้นต่อวันที่ 27 นะคะสำหรับวันที่ 27 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่ 0 และ 5 นะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคน 0 นะคะ 07 คู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะ07 08 01 09 เดี๋ยวใจจะบอกศูนย์ประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ5นะคะ50 57 59 58 มือนี้บ่ได้เลข3พี่น้องค่ะ เลข3เป็นเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวถ้าชอบ FC ค่อยตามนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ5005ท่านชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะ พี่น้องมือนี้นะคะใจมัก5995นะคะ พี่น้องคะ มือนี้มักแปลกๆนะคะมักบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอังคาร แต่ว่าวันอังคารหวยใจไม่ค่อยเข้านะคะ ทุกคน FC สังเกตดูนะคะ ว่าวันอังคารชอบหลุดเกือบทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน FC ก็เพลาๆหน่อยนะคะ มาดู เลขเด่นประจำวัน3และ8นี้นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนทีนี้ใจจะให้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน บางคู่ใจก็ไม่ได้จับให้ถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะ เช่น บางวันก็มาบางวันก็หลุดนะคะ ทุกคนเช่น0และ5นะคะ เลขเด่นแยกมัดรวม3และ8เป็น03 08 08ใจจับให้อยู่0 3ไม่ได้จับให้นะคะ5ค่ะ53 58 53ก็ไม่ได้จับให้พี่น้องจับแต่58นะคะ ทุกคนจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งเด้อพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องมากพี่น้องก็ตามได้ถ้าพี่น้องบ่มากพี่น้องก็ผ่านได้นะคะ ทุกคนสำหรับศูนย์ประจำวันอังคารนะคะ ทุกท่าน มีอะไรบ้างนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ถ้าชอบท่านตามนะคะ ท่านไม่ชอบท่านผ่านนะคะ0นะคะ03 08 02 04 06อีกครั้งนะคะ03 08 02 04 06นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่27 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ